เป็นการประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่1นะครับที่เราใช้ชื่อว่า International Healthcare Conference นะครับภายใต้ชื่อธีมของการประชุมก็คือ Trends 2025 นะครับก็คือเป็นการที่จะนำเรื่องของการวิจัยทั้งหมดนะครับมาสู่การปฏิบัติภายใต้หัวข้อที่เรามุ่งในการที่จะพัฒนาก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ การดูแลสุขภาพของผู้ประกอบการ แล้วก็การจัดการภัยพิบัติครับ ซึ่งการประชุมในวันนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมประชุมประมาณ 500 คนนะครับ จาก 15 ประเทศนะครับที่มาร่วมประชุมในวันนี้ แล้วก็มีคนมาร่วมนำเสนอผลงานวิชาการนะครับ ทั้งแบบปากเปล่า แล้วก็แบบโปสเตอร์เนี่ยประมาณ 150 ผลงานครับสำหรับในวันนี้นะครับ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านอดีตรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชานะครับ ซึ่งท่านก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นอดีตรัฐมนตรีของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ซึ่งท่านก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านผู้สูงอายุนะครับ ท่านก็ให้เกียรติมาเป็น องค์ปาฐกนะครับ ให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับเราในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ร่วมจัดทั้ง 33 แห่งนะครับ สถาบันที่ร่วมจัดการประชุมในครั้งนี้เนี่ยทั้งจากในประเทศและต่างประเทศนะครับ รวมทั้งสปอนเซอร์ที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดนะครับ และที่สำคัญก็คือขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการทุกท่านนะครับ หวังว่า 3 วันในวันนี้เนี่ยท่านคงได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คงนำกลับไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานในพันธกิจของท่านครับ